morning ค่ะเช้าแล้วนะคะเช้านี้มีข่าวว่าสวชุดปัจจุบันน่ะเขาจะทิ้งทวนด้วยการไปดูงานต่างประเทศกัน81ล้านบาทแม่เขาจะแบ่งเป็นคณะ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 นะไปดูงานต่างประเทศในขณะที่สังคมก็ตั้งคําถามว่าเดี๋ยววันที่10พฤษภาคมซึ่งมันจะไม่ถึงเดือนแล้วเนี่ยนะเขาจะหมดวาระแล้วไม่ใช่หรอเขาจะไปดูงานเพื่อมาทํางานอะไรแต่ว่าเขาก็จะไปนะแต่ต้องบอกแบบนี้ไม่ได้ไปทุกคนนะคะบางคนก็ไม่ได้ไปเหมือนกันคนที่ไปเขาจะแบ่งเป็นคณะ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 ไปหลายประเทศบางคนไป มากกว่า1รอบด้วยนะมากกว่า1ทริปนะก็มี2ทริปอะไรแบบนี้มีทั้งไปอ,อย่างไปฟินแลนด์อย่างเงี้ยสวีเดนอย่างเงี้ยสหาราชอาณาจักรเยอรมันอย่างเงี้ยมอนเตเนโกรอย่างเงี้ยโครเอเชียนี่ประเทศอากาศดีมากนะแล้วก็มีคาซักสถา,านจอร์เจียไปจีนด้วยไปอู้ยเยอะไปเยอะเลยไปหลายประเทศเลยงบประมาณ81ล้านบาททีนี้สังคมก็ตั้งคำถามแมน่นอนใช่จะไปดูงานอะไรหรอคะในเมื่อจะหมดวาระอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะ ก็ทมพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์หนึ่งในสว ก็บอกว่าดูได้ทําไมจะดูไม่ได้ก็งบมันเป็นงบตั้งมาแล้วแล้วคนปกติทั่วไปเนี่ย<ะ>ก็ไม่คิดอะไรมากหรอกอ่ะอัดแน่เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมถ้าชมอยู่แล้วมีการคิดแบบคิดว่าเฮ้ยไปทําไมอันนี้คนไม่ปกติแล้วนะ,ะรวมไปถึงบอกว่าในช่วงโควิดที่ผ่านมาก็ไม่ได้ไปเลยไปดูงานอย่าไปคิดเล็กคิดน้อยอย่าไปคิดว่าเขาทุจริตเพราะว่าเขาสามารถที่จะเอามาทําประโยชน์ได้ต่อคําถามก็คือว่าทําประโยชน์กับใคร<ะ>ในเรื่องของที่ไปเงิน<ะ>ที่ไปมันเป็นเงินของภาษี ประชาชนอ่ะคนก็พิพา์วิจารกันเยอะมากโดยไปบอกว่าทางทางพลเอกบุญสร้างก็ยังพูดด้วยนะบอกว่าไม่ใช่ว่าแก่แล้วเราจะไม่ไม่สามารถที่จะแบบพัฒนาอะไรได้หรือจะไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมไม่ได้ประเด็นคือคนเขาไม่ได้ว่าว่าห้ามไม่ควรไปเพราะว่าแก่เขาหมายถึงไม่ควรไปเพราะว่าจะหมดวาระอยู่แล้วแล้วเงินที่ไปมันเป็นเงินภาษีประชาชนมันมีบางส่วนของสว,งสวที่เขาก็ไม่ได้ไปไงแล้วก็มีไม่เห็นด้วยด้วยนะอย่างคุณเสรีสุวรรณพานนท์สวตัวท็อปฟอร์มเลยนะของแบบประเด็นต่างๆที่แล้วมานะ นี่คือคนกลุ่มที่ไม่ได้ไปแล้วไม่เห็นด้วยกับการไปดูงานของสอวที่ต่างประเทศด้วยนะโดยบอกว่าผมเนี่ยไม่ได้ไปแล้วผมก็คืนงบเข้าคลังไป<อ>แป้งนี่ประเด็นก็คือว่างบตรงนี้มันไม่ใช้ก็ได้อะดิไม่ใช่ว่าตั้งงบมาแล้วเราต้องใช้คือไม่ใช้ก็ได้คืนคลังก็ได้คุณเจรี่เนี่ยบอกว่าเนี่ยจะหมดวาระอยู่แล้วเอาจริงๆพยายามจะแลนดิ้งลงสวยๆแล้ว พยายามที่จะอภิปรายมาตรา152ในสภาเพื่อที่จะให้ประชาชนได้เห็นว่าสอวอเนี่ยก็มีมีอะไรเหมือนกันมีประโยชน์เหมือนกันทําประโยชน์ให้ประชาชนเหมือนกันมีการอภิปรายอะไรแบบนี้แต่ปรากฏว่าทําแบบนี้ ออาก็ไปหาทางชี้แจงอธิบายกันเองก็แล้วกันแล้วสวจริงๆก็เงินเดือนก็เยอะถ้าจะไปเที่ยวก็ควรจะไปเที่ยวด้วยเงินตัวเองถามว่าเงินเดือนเยอะเท่าไหร่บริวารกันอีกครั้งหนึ่งเงินเดือนสวอยู่ที่ประมาณ1นึ่งแสนหนึ่งบาทนะคะยังไม่รวมพวสสวัสดิการค่าเดินทางค่าประกันค่าที่ปรึกษาค่าอะไรอีกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันก็เลยเป็นเรื่องร้อนขึ้นมาว่างบ81ล้านบาทในครั้งนี้ที่เขาจะไปดูงานต่างประเทศกันหลายประเทศทั่วโลกเนี่ยนะเหมาะควรแล้วหรือไม่นีี่่คืืออเรรงงสววชุุดดปััจจจบทะะหมาล ว่ากันที่เรื่องของสวชุดใหม่นิดนึงก็แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวพอสวอชุดนี้หมดวาระเขาก็จะต้องมีการเลือกสวชุดใหม่ชุดนี้250คนชุดต่อไป200คนนะคะ200คนมาจาก20สาขาอาชีพแล้วเขาบอกว่าเป็นระบบการเลือกสวที่ซับซ้อนที่สุดในโลกแล้วมัง้งเพราะว่าแม้แต่ขนาดเลขากกตอเองเนี่ยนะ <c oughs> ดูวิดีโอพรีเซนต์ขั้นตอนการเลือกสวชุดใหม่ยังบอกเลยบอกว่าโอ้ที่จะเป็นข้อสอบนี่สอบตกกันหมดแล้วมันเข้าจะยาก มันเข้าใจยากมันจะมีการเลือกอเขาเรียกว่าไงเลือกกันระดับอำเภอเสร็จแล้วก็เลือกกันระดับ จังหวัดแล้วก็เลือกกันในหลายประเทศใน20สาขาอาชีพแล้วก็มีการเลือกคข้กันด้วยนะแล้วการเลือกที่ว่านี้ก็คือต้องเป็นคนที่สมัครสวด้วยกันเองไปเลือกนะคะไม่ใช่ประชาชนทั่วไปไปเลือกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากที่จะเลือกสวด้วยมือตัวเองคุณต้องจ่ายเงินไปสมัครสว2005นะแล้วต้องมีอายุ40ปีขึ้นไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันก็เลยลักษณะเหมือนกับว่าเป็นการจ่ายเงินเพื่อไปโหวตด้วยนะส่วนหนึ่งกับอีกเรื่องหนึ่งห้ามหาเสียงด้วยนะจ๊ะห้ามหาเสียงด้วยนะคำถามก็คคคคือววว่่าาา้้้แลุณจะรรรูไไดัใม จะเลือกใครก็เหตุผลของทางคนที่เขาจัดเขาก็บอกว่าก็สอวอเป็นผู้มีคุณวุฒิผู้ทรงคุณวุฒิอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแค่บอกชื่อนาจสกุลไปคนก็คงจะรู้จักแล้วแหละคำถามก็คืออาท่านอย่างนั้นแปลว่าก็จะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ถูกเลือกมากกว่าไหนบอกว่าใครๆก็เป็นสอวอได้ไงอ่าเอาแค่นี้พอจะ5นาทีแล้วนะคะติดตามแล้วกันเรื่องของสอวอนะเพราะว่าก็เป็นเรื่องที่สําคัญเหมือนกันหลายคนก็ติดตามอยู่ทางช่องวอล์มแอนด์เลขยี่สิบสามเนี่ยแหละค่ะ